เดี๋ยวถ้าหลังจากอพยพเสร็จนะครับ รถบรรทุกสิ่งของของร่วมกตัญญูจะลงช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ด้วยครับ เนี่ยครับที่เอาเรือเข้าไม่ได้เพราะอะไรทุกคนเห็นไหม พอเข้ามาปั๊บก็จะเจอเนิน นะครับมีน้ำประมาณเอว จากนั้น
ที่น้องเขาจะพาเข้าทางนี้นะ
ครับ
แต่มันมีรั้วเนี่ยเห็นป่ะ
มีรั้วเหล็กอีกเรือก็เข้าไม่ได้
มันมีรั้วเหล็กกั้น นะถ้ามาทางนี้เอาเรือลงนะพืชเลย
ถ้าไม่มีรั้วเหล็กนะครับก็เอาเรือลงได้แต่ว่า <coughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเป็นใช้ออฟโรดแทนนะครับ
มีผู้ป่วย2 รายนะครับที่น้ำโมงของท่าบ่อผมก็เราจะไปรับผู้ป่วยต้องใช้เรืออย่างเดียวครับ
ครับส่วนได้อยู่ครับ
อ๋อ
มีภารกิจอะไรไหมเนี่ยถ้างั้นผมขออนุญาต
ครับ นี่ ผมอยู่ที่ปากทางเข้าวัดศรีเชียงใหม่นะครับ ถนนสายหลักใกล้ๆกับที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่อันนี้เป็นถนนสายหลักทุกคนดู อันนี้เป็นภาพสดนะครับ ตอนนี้ วัน อาทิตย์ ที่ 15 กันยายน 2567 ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นั้นนำทีมเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ทำรถกู้ภัยยกสูงเข้าไปแล้วก็มีเรือกู้ภัยมาแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะเรากำลังประเมิน ประชาชนนะครับว่าจะมีการอพยพ ออกนอกพื้นที่หรือไม่
อีกคนอยู่ไหน
ลุงพี่ไทยมาหาแล้วลุง
อ๋อ ตายายเอาของนี่ไปหมดเลยเหรอตา
เป็นตายาย
จะไม่ค่อยได้ยินครับพี่
คุณยายครับ
ไม่ค่อยได้ยิน
คุณยายครับ เอาของนี่ไปหมดเลยเหรอครับ แล้วตรงนี้ไปไหมครับคุณตา
แกไม่ค่อยได้ยินพี่ หูแกไม่ค่อยได้ยิน ตาก็มองไม่เห็นตามองไม่เห็นหูก็ไม่ได้ยิน
เดี๋ยว โอ้โหของไม่เอาออกไอ้โอ๊ย ประตูหน้า
ประตูหน้าประตูหน้า
ขาเข้าไป
ค่อยๆค่อยๆนะ หัว ค่อยๆลองหัวตา แกตามองไม่เห็นนะแล้วก็หูไม่ได้ยิน ครับเดี๋ยวมีคนยายคนนะ ก็ต้องเอาออกเพราะว่าไม่งั้นน้ำมันจะขึ้นนะครับน้ำมันจะขึ้นเรื่อยๆตอนนี้พี่ไทยเอกพันธ์นำทีมตอบโต้ภัยพิบัติเข้ามาช่วยนะครับ ระวังหัวยาย ยายคนนี้เดินไม่ได้นะครับ ที่ บ้านน้ำโม่ง ตำบลน้ำโม่งนะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัด หนองคาย นะวันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 กันยายน 2567 ทีมตอบโต้ภัยพิบัติทีมที่2นะครับนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็นะครับขุนพลรวงข้าวสายอีสาน ต้องถามแกก่อนว่าแกยังเอาของอะไรออกอีกไหมแกจะเอาของอะไรไปไหม ถามยายแกหน่อยไหมว่าแกจะเอาอะไรอีก เราโรงพยาบาลประจำตำบล โรงพยาบาล
โอเคครับนะ เขาทางโรงพยาบาลรับทราบแล้วใช่ไหม
รับทราบผมไปแจ้งเทศบาลแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปส่งให้นะ
โอเคครับ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ให้
รอพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่จะอยู่นี่
เดี๋ยวช่วยพวกเราเอาของขึ้นไว้นี่แล้วเดี๋ยวพี่ออกไปด้วยพี่ให้เอาลูกเขาไปด้วยนะ ช่วยเอาของไว้ข้างบนให้หมดเลย เดี๋ยวถ้าพี่จะเข้าอะไรมาบอกกู้ภัยให้เขาพาเข้ามาได้นะพี่นะ ตอนนี้นะครับ ทั้งคุณตาและคุณยายนะครับพิการทั้งคู่เลย นะครับคุณตาเนี่ยตาบอดหูไม่ได้ยิน คุณยาย ขาพิการเดินไม่ได้ยืนไม่ได้นะครับทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลที่ร่วมกตัญญู และก็พี่น้องขุนพลรวงข้าวสายอีสาน ไปรับมาจากบ้านนะครับเป็นห้องเช่า ริมน้ำนะครับที่ บ้านน้ำโม่งนะครับตำบลน้ำโม่ง อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย นำมาส่งโรงพยาบาลประจำตำบลเรียบร้อยครับปลอดภัย ระดับน้ำยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทุกคนในพื้นที่จังหวัดหนองคายทุกคนปลอดภัยนะครับ